ตอนที่สอง ฮึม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 เสียบเข้าไป อืม สวยมากเลย อ่าอ่าหอมจังเลย ทั้งการหักลม ทั้งดอกลิงลี่ รู้สึกผ่อนคลายจัง เอ๊ะ นี่มันอะไรเนี่ย กล่องข้อความ เอ๊ะ เวียนหัวจัง ว่างเปล่า อะ ฉัน นี่ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมนะ จมูกโด่งเป็นชัน ริมฝีปากบาง คอเสื้อเชิ้ตเปิดวับวับแวบแวบเผยให้เห็นกระดูกไหล่ปลาร้าหมิงเมฆหล่อมาก อืม เอ๊ะถ้าไม่ดีแล้ว เหมือนเขากำลังจะตื่นเลย ไม่ได้การ ต้องหนีแล้ว เออ เออฮะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ ฝันงั้นเหรอ เฮ้ย ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ความฝันนะ สวนดอกลิลลี่ตรงนั้นดูคุ้นตาจัง นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อ งงไปหมดแล้ว งงไปหมด ช่างมัน คิดซะว่ามันเป็นเรื่องเพ้อฝันแล้วกัน ไม่กี่วันต่อมา สถานีโทรทัศน์ ห้องรับรอง เอ๊ะ อ่ะ นึกว่าใคร คุณผู้กำกับนี่เอง คุณหลิง การสัมภาษณ์ของคุณจะเริ่มตอนบ่ายสามนะครับ ห้องอัดอยู่ที่สตูดิโอสองนะครับ ครับ ผมรู้แล้วครับ นี่กุญแจห้องรับรองครับ ในระหว่างอัดรายการคุณก็อย่าลืมล็อกห้องให้เรียบร้อยนะครับ การเข้าของส่วนตัวหายครับ เฮ้ขอบคุณครับ ภาพที่เราถ่ายวันนี้ หัวหน้าต้องชอบแน่นอน เออ เอ๊ะ อ้าว เป็นสร้อยที่ระยิบระยับดีจัง ฮะ ทำไมมันแพงอย่างนี้เนี่ย แพงโคตรเลย อืม เจ้าของร้านน่าเลือก เอ๊ะ อีกแล้ว มันโผล่มาอีกแล้วเนี่ย กล่องข้อความ เหมือนกับคราวก่อนเลย ว่างเปล่า เอ๊ะ แล้วนี่เรามาโผล่ที่ไหนกันอีกเลยเนี่ย ขอบคุณครับ เอ๊ะ ถ้างั้นไว้เจอกันที่สตูดิโอนะครับ ผมขอตัวก่อน ครับ เอ๊ะ เธอเข้ามาได้ยังไง ฉันไม่อยากอธิบาย ถ้าบอกความจริง คงไม่พ้นโดนจับส่งโรงพยาบาลบ้าแน่ๆ บอกจุดประสงค์ของเธอมา ว่าเธอเข้ามาในนี้ต้องการอะไร เอ๊ะ เออ ฉัน คือ แต่จะว่าไป เอ๊ะ เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า ตอนที่สาม เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า ฮะ เออ <laughs> นี่เป็นเรื่องเข้าใจผิด ฉันขอตัวก่อนนะคะ จะหนีไปไหน เออ หืม เธอเข้ามาขโมยข้อมูลใช่ไหม ไม่ ไม่ใช่นะ ฉันเป็นช่างภาพค่ะ ถึงเวลาแล้ว ฉันต้องไปสตูดิโอแล้ว ค่ะ ไปเลยค่ะ รีบเลยค่ะ และอย่าคิดหนีล่ะ ไว้เสร็จงานแล้ว ฉันจะมาฟังคำอธิบายของเธอทีหลัง ฮะ อ่าไม่นะ อย่าขังฉันแบบนี้สิ เฮ้ย ทำเกินเกินไปแล้วนะ อืม แต่ที่แห่งนี้เหมือนเราเคยมาแล้วเลยนะ อ๋อ จริงด้วย จำได้แล้ว เคยมาสัมภาษณ์งานพิเศษกับหัวหน้านี่เอง เหมือนเราจะเคยถ่ายรูปไว้ด้วยนะ อยู่ตรง อืม นี่ไง ในทุนหน้าเลือก อ๋อในทุนหน้าเลือก ในทุนหน้าเลือกเฮ้ย ตอนอยู่อยู่ร้านเครื่องประดับ เราก็พูดแบบนี้เหมือนกันนี่ เขาก่อนก็สวนดอกลิลลี่ อืม เห็นไหมรูปที่ถ่ายบนภูเขานี่นา เกือบลืมไปแล้วนะเนี่ย หรือว่าสมุดเล่มนี้จะมีเวทมนต์ เพียงแต่เขียนบรรยายใต้ภาพก็จะย้ายไปที่สถานที่นั้นทันที งั้นมาลองดูหน่อยแล้วกัน ตัวคนเดียวในแสงแดดยามบ่าย ตัวคนเดียวในแสงแดดยามบ่าย หืม เอ๊ะ เอ๊ะ อ้าว ทำไมยังอยู่ที่เดิมล่ะ เออ มีตรงไหนไม่ถูกต้องนะ ก็ไม่ได้พูดผิดนี่นา คิดซะว่าเป็นทริป บนห้องพักสุดหรูระดับ วี ไอ พี แล้วกัน ไหนๆก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ข้าวก็ยังไม่ตกถึงท้องสักมื้อ กินอะไรสักหน่อยดีกว่า งำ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  เออ เฮ้ กินกินของอร่อย อะห้าโมงแล้วเหรอเนี่ย ตายแล้ว พวกคุณกลับไปก่อนเถอะ ผมจะพักผ่อนสักหน่อย เอ้ย แย่แล้วสิ เราต้องรีบแผ่น อืมลองอีกสักครั้งแล้วกัน ตัวคนเดียวในแสงแดดยามบ่าย ฮึ ดูสิว่าเธอจะแก้ตัวยังไง เอ๊ะ คนล่ะ ห้องนี้อยู่บนชั้นสิบห้านะ เธอจะหนีออกไปได้ยังไงกัน ตอนที่สี่ เฮ้อ ฉันหายตัวได้จริงๆด้วย เฮ้อ ลองอีกลองอีก รูปถ่ายวิวทะเลก็ไม่เลว โปรดพาฉันไปที่ชายหาด โปรดพาฉันไปที่ชายหาด เอ๋ อะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวใช้งานได้ เดี๋ยวใช้ไม่ได้ น่าหงุดหงิดชะมัดอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ช่างมันเถอะ ลืมลืมมันไปดีกว่า เฮ้ย เราเป็นอะไรอีกเนี่ย ตัวร้อนเวียนหัวขึ้นมาซะงั้น ไข้ขึ้นตั้ง สามสิบเอ็ดจุดห้า เลยเหรอเนี่ย หัวหน้าคะ ฉันไม่ค่อยสบาย พรุ่งนี้ขอลาหยุดนะคะ พักผ่อนเยอะๆนะ ไม่ต้องกังวลเรื่องงาน เอ้ย เป็นเพราะเราว่าไปนู่นไปนี่มาหรือเปล่านะ เลยทำให้ป่วยแบบนี้ อืม อ่า ใครคะ ใครกัน เอ๊ะ หัวหน้า มีอะไรหรอคะ ยังไม่ได้ทำ เธอยังไม่ได้ทานอะไรเลยใช่ไหม เออ ฉันคิดว่าเธอคงยังไม่ได้ทานอะไร และคงไม่ได้กินยาด้วย ถ้าปล่อยให้อย่างไว้อย่างนี้ ร่างกายเธอจะทรุดหนักน่ะ ฉันเลยเอาโจ๊กกับยามาให้ รีบทานสิ ไม่งั้น ฉันก็ไม่วางใจปล่อยให้เธออยู่คนเดียวแน่ เออ ขอบคุณนะคะ หัวหน้า หัวหน้าอ่อนโยนจัง แม้แต่ออกคำสั่งก็ยังคงใช้น้ำเสียงนุ่มนวล อืม อร่อยจัง นี่ยาลดไข้กินสิ อ่ะ อืม นอนซะ เดี๋ยวฉันจะกลับแล้ว ค่ะ หัวหน้าใจดีจัง คฤหาสน์ตระกูลหลิน นิตยสารลุก ลุนหยู ช่วยตรวจสอบคนคนหนึ่งให้ผมหน่อยสิครับ เอ๊ะ ได้ครับนายน้อย บ้านลูกเย่ซาน เออ สามสิบหกจุดห้า ค่ายลดแล้ว ไอ้ย่าสั้นๆฟื้นคืนชีพแล้วฮะ <laughs> เอาล่ะ ในเมื่อไม่เป็นไรแล้วก็ไปทำงานดีกว่า และต้องยกความดีความชอบให้หัวหน้าเลยนะเนี่ย เอ๊ะ ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ เฮ้ ไง เจอกันอีกแล้วนะ ลู่เย่ซาน ตอนที่ห้า ฮะ ทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ เพื่อป้องกันไม่ให้เธอหนีได้อีก ฉันจะจับเธอไว้ก่อน เอ๊ะ ตอนนี้จะอธิบายเรื่องที่เธอ โผล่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 ได้หรือยัง <laughs> เรื่องนั้นไว้ค่อยคุยกันวันหลังนะคะ ฉันต้องรีบไปทำงานน่ะ อะ ขอรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ ซันซัน นี่ฉันเองนะ หัวหน้าเหรอคะ ฉันกำลังจะรีบไปเดี๋ยวนี้ค่ะ ไม่เป็นไร วันนี้เธอหยุดพักผ่อนเถอะ ฉันให้คนอื่นทำแทนเธอแล้ว เออ อะ ฉันหายดีแล้วค่ะหัวหน้า พักผ่อนเถอะนะ มา หัวหน้า แล้วฉันจะทำยังไงดี ดูเหมือนว่าเธอไม่ต้องไปทำงานแล้วนะ <laughs> เธอออกจากห้องนั้นได้ยังไง เออ ไม่ใช่แค่ครั้งนั้น ครั้งก่อนที่สวนลิลลี่ก็ด้วย เอ๊ะ คุณคือคนที่สวนนั้นเหรอ เออ คราวนี้ก็หายกันแล้วนะ ครั้งนั้นก็ขโมยจูบกันดื้อๆ ฉันเลยมาเอาคืน เอ้คนบ้า คนฉวยโอกาส ใช่ ฉันมันคนบ้า ทีนี้จะบอกได้หรือยัง ถ้าฉันบอกว่าฉันหายตัวได้คุณจะเชื่อไหม เธอคิดว่าฉันเป็นเด็กสามขวบหรือยังไง เฮ้ย คิดอยู่แล้วว่าถ้าบอกนายแล้วนายคงไม่เชื่อ ฉันเลยไม่อยากอธิบายให้นายฟังไง ถ้าที่เธอพูดเป็นเรื่องจริงนายลองโชว์ให้ฉันเห็นกับตาสิ คือ งั้นลองดูแล้วกัน โปรดพาฉันไปที่ชายหาด แถบนั้น ขึ้นมาแล้ว กล่องข้อความ ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ ดูเหมือนว่าจะมีแค่ฉันที่มองเห็นสินะ บายบาย ว่างเปล่า ฮะ ฮะ เออ นี่มันอะไรกันเนี่ย ตอนที่หก ว้าสำเร็จแล้ว ฮิฮิฮิ ถ้าเราว่ากลับไปที่บ้านอีกครั้ง ดูสิว่าผู้ชายคนนั้นจะพูดยังไง ตัวคนเดียวกับแสงยำแสงแดดยามบ่าย เออ คือ ไม่ทำงานอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย ในเมื่อว่ากลับไปไม่ได้ ก็นั่งชมวิวทะเลอยู่นี่แหละ สรุปแล้วเป็นเรื่องจริงหรือเนี่ย มีพลังวิเศษพิเศษงั้นเหรอ หืม ภาพนี้มัน ใหญ่นั่นมีภาพที่สวนลิลลี่ด้วย ภาพถ่ายห้องนั้นก็มี ตอนนี้เธอคงจะอยู่ที่ทะเลสินะ ทะเลนั่นอยู่แถบชานเมือง กว่าจะไปถึงก็ต้องขับรถสองชั่วโมง อยากรู้แล้วสิว่าเธอจะอยู่ที่นั่นจริงไหม นอนหลับสบายใจเฉิบ <laughs> นอนหลับสบายไหม อะ แล้วคุณล่ะ เชื่อฉันหรือยัง เธอมีพลังวิเศษจริงเหรอ กี่โมงแล้วอะ สิบเอ็ดโมงแล้วล่ะ เธอหิวหรือยัง เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง แต่เธอต้องบอกเรื่องพลังนั้นกับฉันนะ อืม พลังนั้นเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะ แต่ตอนนี้ฉันต้องกลับแล้ว ถ้าใช้งานได้ไม่ติดขัด ก็ขอลาตรงนี้เลย ตัวคนเดียวกับแสงแดดยามบ่าย กล่องข้อความ เอ๊ะ yes สำเร็จ ถ้างั้น ลาก่อนนะคะ เออ สวยมาก <laughs> น่าสนใจแฮะ โอ้บ๊อบครั้งที่สี่สำเร็จ ทะเลอยู่ไกลมากกว่าผู้ชายคนนั้นจะกลับมาก็คงอีกนานสมน้ำหน้า อยากไม่เชื่อกันดีนัก <laughs> เอออาการแบบนี้อีกแล้ว เอ้ย ดูเหมือนว่าถ้าวัดวันละสองครั้ง ร่างกายของเราจะได้ ก็คงจะไม่ไหวจริงๆสินะ อ๋อ ง่วงจัง นอนพักเอาแรงสักหน่อยแล้วกัน ตอนที่เจ็ด ลุคนิตยสารแฟชั่นแนวหน้าของวงการ มูฮัน เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย จนมีคนจำนวนไม่น้อยที่อยากจะร่วมงานกับเขา มูฮันเป็นคนหล่อเหลาและอ่อนโยน แต่บางครั้งก็ดูเย็นชาอยู่บ้างเหมือนกัน และไม่ว่าเขาไปอยู่ตรงไหน ขยับตัวทำอะไรทุกคนก็จะยอมเชื่อฟังเขาแต่โดยดี เหมือนต้องมนต์สะกด แต่ถ้าเขารู้สึกโกรธหรือไม่พอใจใครขึ้นมา ก็สามารถทำลายชีวิตคนคนนั้นด้วยปลายปากกา เจียนหยูนักข่าวของนิตยสารลุก เป็นเพื่อนของลู่เย่ซาน เฮ้ย นั่นมันก็แค่ความคิดเห็นส่วนตัวของนาย คักค้าน ได้ข่าวว่าป่วย ผู้หญิงถืออย่างเธอเนี่ยนะป่วย นี่ หุบปากไปเลย อย่าพูดเหมือนฉันเป็นควายเป็นงัวอย่างนั้นสิ แล้วฉันพูดผิดตรงไหน หน่อย ไอ้หมอนี่ ซันซัน ดีขึ้นหรือยัง เอ๊ะ <laughs> ฉันไม่เป็นไรแล้วค่ะ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ หัวหน้า แค่เห็นเธอหายดี ฉันก็สบายใจแล้วล่ะ ฉันจะตั้งใจทำงานค่ะ หัวหน้าอ่อนโยนจัง เออ ไปกันเถอะ ลู่เซียวใต้ วันนี้เราต้องไปสัมภาษณ์ที่ เอ็น ที เทคโนโลยีนะ อย่าเรียกฉันว่าลู่เซียวใต้นะ นายน่ะ ความซึมซับความอ่อนโยนจากหัวหน้ามาบ้าง เชิญทั้งสองท่านรอสักครู่นะครับ คุณหลิงยังติดประชุมอยู่ ฉินอี้ผู้ช่วยของหลินเช่อ แสงตรงโชฟานี่แจ่มมาก เหมาะกับการถ่ายสัมภาษณ์มาก เอ๊ะ ฉันได้ยินมาว่าท่านประธานของที่นี่เป็นคนอัจฉริยะ มี ไอ คิว ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ในความ เอ้ยไม่ใช่สิ ในควรระวังคำพูดเอาไว้หน่อย จะได้ไม่สร้างปัญหากับนิตยสารของพวกเราภายหลังนะ ฉันก็ทำไปตามหน้าที่ คนที่เธอ คนที่ต้องระวังนะ ฉันว่าควรจะเป็นเธอไม่ใช่ฉันนะ และก็คนที่เธอต้องเป็นกังวลคือเขาไม่ใช่ฉันด้วย ขอโทษที่ให้รอนะครับ อะ คุณเองเหรอ เจอกันอีกแล้วนะครับ คุณลู่เย่ซาน เอ้ย ตาบ้านี่ พูดแบบนี้อีกแล้วอะ คุณพร้อมที่จะสัมภาษณ์หรือยังครับ เราจะให้คุณหลิงนั่งตรงด้านนั้นนะคะ แล้วเราจะเริ่มสัมภาษณ์กันเลยค่ะ ได้ครับ ไม่มีปัญหา คุณหลิน ไม่เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อไหนมาก่อน อะไรคือเหตุผลที่คุณตอบรับคำเชิญของผม หรือว่าของพวกเราครับ แค่คิดว่าได้ลองเปลี่ยนอะไรบ้างก็ไม่เลว เอ๊ะ ตอนที่แปด ตลอดทั้งการสัมภาษณ์เต็มไปด้วยบรรยากาศแปลกๆ ขอบคุณคุณหลินอีกครั้งที่ให้เราได้มาสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการถ่ายภาพเล็กๆน้อยๆ เพื่อเอาไว้ประกาศการสัมภาษณ์ในหน้านิตยสารครับ แบบนี้พอได้ไหม ดีเลยค่ะ ค้างท่านั้นเอาไว้ก่อนนะคะ ทำไมเขามองฉันแบบนั้นล่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณคุณหลิงที่ให้ความร่วมมือค่ะ งั้นพวกเรากลับก่อนนะครับ ไว้ร่วมงานกันอีกนะครับ สองคนนี้ไปเจอกันตอนไหน ทำไมหมอนั่นเอาแต่จ้อง ไม่ละสายตาเลยเนี่ย กว่าจะเสร็จงานก็ดึกซะแล้ว แต่ก็น่าแปลกที่หมอนั้นให้ความร่วมมือดี จนอดแปลกใจไม่ได้ แล้วเธอน่ะ เคยเจอหมอนั่นตอนไหน เอา หายไปไหนแล้วล่ะ เอ๊ะ ซอยนี้ค่อนข้างเปลี่ยว ทั้งสามด้าน เป็นกำแพง คนก็ผ่านน้อยมาก นี่ละจุดวาร์ปใหม่ของฉัน ไปแอบทำอะไรแปลกๆมาหรือไง <laughs> เออฉันก็แค่ไปถ่ายรูปเองยะ กลับบ้านไปเลือกรูปที่ถ่ายมาวันนี้ดีกว่าแด้ได้กลับบ้านสักที เหนื่อยเป็นบ้า ลูกเยซานเลิกงานแล้วเหรอ เอ้ย แม่ร่วง จู่ๆก็โผล่มา เจอกันอีกแล้วนะ อ๋อ คุณอีกแล้วเหรอ จะตามฉันไปถึงไหนเนี่ย แค่จะชวนไปดินเนอร์ที่ไหนก็ได้ เธอเลือกมาเลย แลกกับการบอกความลับของเธอ โอเคไหม ฮะ คุณหลิง เราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นนะ อะไรกัน ฉันคิดว่าเราสนิทกันแล้วซะอีก แต่ฉันรู้ความลับเธอแล้วนะ คิดว่ารวยแล้วจะทำตามใจยังไงก็ได้งั้นเหรอ ขอโทษค่ะ แต่ฉันต้องกลับแล้ว จะไปไหนเหรอ เดี๋ยวฉันไปส่ง หน่อย ซันซัน ขึ้นรถสิ เดินตักน้ำค้างแบบนั้น เดี๋ยวก็ป่วยอีกเหรอ เธอป่วยงั้นเหรอ เปิดออก ขอบคุณนะคะ หัวหน้า ไม่เป็นไร ฉันเต็มใจ